พ่อๆ มาคุยแก้ง่วงตอนขับรถดีกว่า
จะคุยเรื่องไรดีที่รัก
แม่อยากทราบว่าคำว่าคุณสมบัติของผู้ดี มันหมายถึงอะไรจ๊ะ แม่เรียนมาน้อยไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้อ่ะพ่อ
คุณสมบัติของผู้ดีไม่ได้หมายถึงฐานะทางสังคม หรือความร่ำรวย แต่หมายถึงผู้ที่มีความประพฤติดีงาม มีคุณธรรม และมีจรรยามารยาทที่น่านับถือ ทั้งทางกาย วาจา และใจ คุณสมบัติเหล่านี้ได้ถูกรวบรวมไว้ในหนังสือ สมบัติของผู้ดียังไงล่ะแม่
เออ ง่ายนิดเดียว พ่อจะแยกเป็นหัวข้อหลักๆ ให้แม่ฟังหน่อยซิว่า ผู้ดีเขาแยกประเภทไว้แบบไหนบ้าง
เขากำหนดไว้กว้างๆ ประกอบไปด้วย 4 ด้านดังนี้จ้าแม่
รอฟังอยู่จ้าพ่อ
1. ด้านกิริยาและมารยาท รักษาความเรียบร้อย แต่งกายสุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะ มีความสะอาดสะอ้าน และประพฤติตนอยู่ในกรอบของสังคม มีสัมมาคารวะ ให้เกียรติและเคารพผู้อื่น ไม่ว่าจะมีฐานะทางสังคมเช่นไร และมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีกิริยาอันเป็นที่รัก สุภาพ มีเสน่ห์ และเป็นมิตรกับผู้อื่น แสดงออกถึงความเกรงใจ และเข้ากับคนได้ง่าย ไม่ทำสิ่งที่น่าเกลียดน่าชัง ไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ เช่น การนั่งหรือนอนในที่ที่ไม่ควร 2. ด้านการวางตัวและการปฏิบัติตน เป็นผู้มีสง่า วางตัวอย่างมั่นคง และสง่างาม มีความมั่นใจ แต่ไม่โอ้อวด ไม่วู่วาม และควบคุมอารมณ์ได้ดี ปฏิบัติงานดี รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ ทำงานอย่างมีเป้าหมาย และมีคุณภาพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาคำพูด และยึดมั่นในความสัตย์จริง ไม่ว่าผู้อื่นจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม มีความเป็นส่วนตัว ไม่สอดส่องเรื่องของผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต และไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุระที่ไม่เกี่ยวข้อง 3. ด้านจิตใจและคุณธรรม มีความเมตตาและเอื้อเฟื้อ มีจิตใจดีงาม เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อผู้อื่นเดือดร้อน ไม่เห็นแก่ตัว คำนึงถึงส่วนรวมและผู้อื่น มากกว่าผลประโยชน์ส่วนตน มีความถ่อมตน ไม่โอ้อวดความสำเร็จของตนเอง แต่ให้เครดิตแก่ผู้อื่นอย่างเหมาะสม ไม่ริษยา ไม่ปรารถนาในสิ่งที่ผู้อื่นมี และชื่นชมความสำเร็จของผู้อื่นได้อย่างบริสุทธิ์ใจ 4. ด้านการสื่อสารและสังคม เป็นผู้ฟังที่ดี ตั้งใจฟังสิ่งที่ผู้อื่นพูดอย่างจริงใจ ก่อนจะแสดงความคิดเห็น มีวาทศิลป์ที่ดี พูดจาฉะฉาน ชัดเจน และไม่ใช้คำพูดที่หยาบคาย หรือทำร้ายจิตใจผู้อื่น ให้เกียรติผู้อื่น ไม่ขัดจังหวะการสนทนา และไม่แทรกแซงในสิ่งที่ผู้อื่นกำลังทำอยู่ ให้คำปรึกษาที่เป็นประโยชน์ แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น
สรุปแล้วการเป็นผู้ดีมาจากลักษณะนิสัยและการปฏิบัติตนมากกว่าสถานะทางสังคม ทุกคนสามารถพัฒนาคุณสมบัติเหล่านี้ได้ด้วยการฝึกฝน และสร้างความตระหนักรู้ในตัวเองใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้วจ้ะแม่
พอพ่อขับรถดีๆ อย่าขับเร็วแม่กลัว